สวัสดีค่ะ อดิสาชัยบังเซลเปียวค่ะ จากอีซูซุตะวันออกชลบุรีสาขาแหลมฉบัง คลิปนี้เซลเปียวจะพามาพบกับ Isuzu X Series ใหม่ บอดี้ใหม่ สเปคเดิมจากโรงงาน ซึ่งในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ผลิตออกมาทั้งหมด สาม สี ซึ่งสีที่ หนึ่ง เป็นสีขาว สีที่ สอง เป็นสีดำ และสีที่ สาม เรียกได้ว่าเป็นสีน้องใหม่กำลังมาแรง สี Island Grey หรือที่เรียกง่ายๆก็คือสีเทา วันนี้เซลเปียวจะพามาดู X Series จุดเด่นและจุดไฮไลท์ของ Isuzu รุ่นนี้สำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจรถ Isuzu อยู่ ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะรุ่นนี้ให้ชุดแต่งของแท้จากโรงงานกันเลยทีเดียวสำหรับด้านหน้าจุดแรกพบกับโลโก้สัญลักษณ์ Isuzu สีแดงที่ออกแบบมาเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้น จุดที่สองจะเป็นสติกเกอร์ที่พาดอยู่บนฝากระโปรง เป็นแถบคู่หน้าที่มีสัญลักษณ์ X Series ขยับลงมาด้านล่างจะเป็นกระจังหน้าคู่ตัดสีดำแดงให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น และตัดลงมาด้านล่างตรงกันชนหน้าออกแบบด้วยลายเคฟลาร์ที่ทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ Isuzu X Series มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว และสัญลักษณ์ Isuzu สีแดงพร้อมกับยางบริดจสโตนค่ะ ตัดมาด้านหลังก็ออกแบบมาสวยไม่แพ้กัน มือเปิดฝาท้ายมาพร้อมกล้องมองภาพด้านหลังที่ถูกจัดตำแหน่งออกมาให้ดูไม่เกะกะ และสัญลักษณ์ X Series รวมถึงสัญลักษณ์ Isuzu ด้านหลังเป็นตัวนูนทั้งหมดด้วยค่ะ และจุดโดดเด่นและที่สำคัญมากที่สุดในส่วนของด้านหลัง กันชนท้ายด้านล่างที่ถูกออกแบบตัดกับเส้นสีแดงขนาดยาวพร้อมลายเคฟลาร์ตัดเข้ามาด้านในที่บ่งบอกถึงรุ่น Isuzu X Series กับสัญลักษณ์ Isuzu สีแดงที่ค่อนข้างโดดเด่นและชัดเจน ตัดมาด้านซ้ายจะเป็นของ มัลติฟังก์ชัน ปุ่มควบคุมเครื่องเล่นเสียง และขยับมาด้านข้างเป็นระบบหน้าจอสัมผัส เจ็ด นิ้ว เป็นชุดเครื่องเสียงสำหรับการฟังเพลงผ่านบลูทูธหรือสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ใช้ iPhone จะเป็นในส่วนของ Apple CarPlay และที่สำคัญอีกหนึ่งจุดจะเป็นในส่วนของตรงคอนโซล ที่ตัดในส่วนของการไล่เฉดสีสีดำแดงที่ออกแบบมาให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่พลาดไม่ได้เลย ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์สำหรับรุ่น Isuzu X Series คือเบาะที่ออกแบบมาให้เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นในส่วนของสีแดงและมีโลโก้ Isuzu X Series ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรีวิวเจ้า Isuzu X Series คันนี้สำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจรถ Isuzu อยู่ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริง และทดลองขับรวมถึงสอบถามโปรโมชั่นได้ที่ Isuzu Eastern ทั้งหมด เก้า สาขาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เซลเปียวต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวรถรุ่นไหน ฝากติดตามและให้กำลังใจที่เพจ Isuzu Eastern ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ